เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกมคาบาลราคาถูกรับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดเพิ่มทันที เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม soger วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เหมือนเช่นเคย คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำฐานรับจ้างของ Battle Mode 2 กันนะครับ หรือก็คือไอตัว Skaild นะครับ มันเป็นฐานรับจ้างสายโจมตีของ Bat 2นะ ฐานรับจ้างเนี่ยหลักๆที่เราสามารถ craft ได้จะมีทั้งหมด 4 ตัวครับ มันจะแบ่งออกเป็นหลักๆอยู่ 2 สาย สายโจมตีกับสายป้องกัน ลิดดี้กับ Skaild เนี่ยเป็นของ Bat 2นะ ลิดดี้จะเป็นสายป้องกัน Skaild จะเป็นสายโจมตี เช่นกันครับ ไอซานครับป้องกัน เอเลนาโจมตี stat จะได้เหมือนกันนะครับ แต่จะส่งผลกับ Battle Mode ที่แตกต่างกันออกไป อย่างไอ้2ตัวนี้ก็ Bat 2อย่างที่บอก ไอ้2ตัวนี้ก็ Bat 3นะครับ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมมานะทุกคนก็อย่างแรกนะครับ Mercenary Card Piece ของ Skaild 570 ใบ craft 30 ใบ แล้วก็เอาไว้ใช้อัพอีก 540 ใบครับ คลิปล่าสุดที่ผมเคยทำจะเป็นเวอร์ชั่นก่อนนะ ตั้งแต่ปี 2021 เนี่ย นานมากเลยนะ ไม่ได้ทำคลิปเวเนี่ย ส่วนตัวผมจะทำเป็น Skaild แล้วก็เอเลนานะครับ เบสนะครับ ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะใช้ Bat 2 บอทนะครับ พวกดันนะ แต่แจก็ยังเป็น Bat 3นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่เหลือผมก็เก็บไว้นะ ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆไม่ใช่ 570 ใบนะ ผมเก็บไว้ครบเดือนกว่าแล้วนะ ถ้าใครที่ติดตามมาจะรู้นะครับเนี่ย <laughs> คือผมเก็บมาผมไม่เคยขายเลยนะ แต่เอเลน่าเก็บยากชิบหายเลยว่ะ <laughs> คือตั้งแต่เล่นมาเก็บมาได้47 ใบเอง ส่วนวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Training Stone นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ครับ มันจะใช้ทั้งหมด 150 เม็ดหรือ 1,500M นั่นเอง M พวกนี้ก็ทุกวันนี้บอทดันปีกมาก็ได้แล้วครับ แล้วก็ดันทั่วๆไป ก็ซื้อมาทั้งหมดนะครับ เนี่ย 1,500M นะ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับทุกคน ตึ้งดึง จากนั้นก็มานี่เลย มา craft มันนะครับปึ๊บ เอเลน่าเดี๋ยวถ้าผมเก็บครบ ถ้าผมอยากทำเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีแล้วกัน แต่ stat มันเหมือนกับ Skaild แหละ มาดูเทียบกันได้นะครับ ก็ craft ก่อนนะ อย่างที่บอก 30 ใบแรก craft ก่อน อ่ะ ก็ได้มาแล้วครับ ไม่ใช่กด craft รัวๆนะเว้ย <laughs> กด craft เสร็จ มากดใช้ด้วย craft รัวๆนี่ชิบหายนะ มาครับ การจัดการเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่อัปเกรดเนี่ยมันจะใช้ครับ เห็นไหม แล้วก็มีอัพเวล อัพ rank นะครับ เราก็จะทำการอัพได้เลยนะครับ กดอัปเกรดไปครับ ตึง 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 อัพรัวๆไปครับ คือรู้สึกว่ามันจะหน่วงนิดนึงนะ ดูดิ กดคราฟไปแล้วนะ <laughs> เกมคุณภาพของเราหน่วงนิดนึงนะครับทุกคน นี่ขึ้นไปแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะ กดอัพรัวๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ตันเองแหละ รู้สึกมันจะตันที่ 10 มั้ง ผมก็ไม่ได้ทำคลิปนี้นานแล้ว แล้วก็ไปอัพ rank อีกทีนะครับ ประมาณนั้นแหละ โห แต่ว่านานมากนะเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าผมจะเล่นคาบาวมานานขนาดนี้นะ โห ตั้งแต่ปี 2021 ช่วงเดือนมิถุนาไปปลายเดือนนะ ไปไล่ดูคลิปเก่านานมากนะ เกมที่เรารักนี่มันของจริงจริง เป็นช่วงแรกที่ผมเข้าสู่เกมนี้เลยนะ ตั้งแต่เวอร์ชั่นก่อน เฮีย ไม่น่าเชื่อจะเล่นได้นานขนาดนี้ ดูสิ 10 แล้วครับ เห็นไหม ไม่ได้ละ ไปต่อไม่ได้แล้วครับ เห็นไหมถึงอัพ max level แล้วครับ จากนั้นก็มานี่ครับ อัพแรงมันครับ ตึ้ง มันดูหน่วงแปลกๆเว้ย <laughs> เดี๋ยวผมลองกดรัวๆดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ คือไม่แน่ใจว่ากดรัวๆนี่มันจะได้เลยไหมนะ คือแม่งมันรู้สึกว่ามันหน่วงมากเลยนะเนี่ย เกมที่เรารักที่มันคุณภาพจริงๆกดรัวๆไปเลยครับ <laughs> เหมือนจะไม่มีผลเลยนะ รัวๆไงแม่งก็ไม่มีผลเลยวะ เราต้องมองในมุมที่ดีนะครับ ถ้าเรากดรัวๆได้เนี่ยคลิปเรามันจะสั้นเกินไป ถือซะว่าเนี่ยเป็นการดึงเวลาให้คลิปแบบยาวขึ้นไปในตัว มองว่าเป็นข้อดีนะครับ เอาเรื่องจัดเกมที่เรารัก มันต้องแบบนี้สิวะ <laughs> มันต้องแบบนี้ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะทำฐานรับจ้างนะครับ ผมแนะนำให้รีตลาดบ่อยๆนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ไม่ต้องรีบ คือบางทีมันจะมีการแบบว่าตัดราคากันบางทีไปฐานรับจ้างก็ลูดไปหมดตลาดแบบเนี้ย มันจะมีทั้งช่วงราคาพุ่งราคาลงนะครับ ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะ ถึงส่วนตัวผมจะบอกว่าผมจะทำ skill กับเอเลน่าใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอนาคตผมก็ต้องมีทั้งลีดดี้ทั้งไอซาน ถ้ามันถูกอะยังไงก็ต้องดึงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยเราต้องได้ใช้ มันจะคุ้มมากๆนะครับ นึกว่าจะได้ เต็ม 10 ก็อัพไปนะครับ ตึ้ง เหมือนเดิม นึกว่าจะอัพรัวๆได้เลย นึกว่าจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่จากเวอร์ชั่นเดิม ไม่มี โอ้เรา โอ้โห ตื่นเช้ามาก็หาเรื่อง <laughs> เสียตังค์นะครับ ที่แรกผมคิดอยู่นะว่าผมจะทำคลิปดีไหม แต่ก็เผื่อบางคนที่แบบ ไม่เคยรู้แล้วก็สนใจที่จะทำนะครับ ก็จะดูเป็นแนวทางได้นะทุกคน ไอ้แรงนี่ถ้าจำไม่ผิดมันแรง4ป่าวะ แรง4เวล10ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเปล่า หรือว่าเวอร์ชันนี้มันใช้เพิ่มขึ้นวะ ถ้าใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ เวอร์ชันนี้ผมก็เพิ่งเคยทำเหมือนกันนะเว้ย ใจเย็นนะ โอเค เนี่ย skill ตึง มันจะตันที่4นี่แหละ แล้วก็อัพ จากนั้นก็อัพให้มันตัน ตึง โอ้โห มันรับข้อมูลมันช้าจังเลย นี่ช่วงเช้าเลยเนี่ย 10 โมงเช้าเลยนะเนี่ย ตื่นมาผมอัดคลิปเลยนะทุกคน ทีเด็ดเลยนะเนี่ย จริงๆผมจะใช้แบท2นานแล้วล่ะ เพราะว่าพวกเรืออเวก พวก แมลงอเวกเงี้ย ผมใช้แบท2บอทมันสบายกว่านะครับ แบท2เบสไปตีบอสนี่ easy จัด เคลียร์มอนตีมอนแป๊บเดียวครับ แต่ละตัวถึงมันจะตีทีละตัวนะ แต่ประสิทธิภาพโอเคกว่า ไอตัวเนี้ยแรงกว่าหยวนนะครับ เป็นถามจ้างที่แรงกว่าหยวนนะ ถึง ไป ปึ๊บ น่าจะเหมือนเดิมปะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจนะ คือมันมักจะมีอะไรที่ผิดแปลกออกไปจากที่เคยเล่นมาคาบาวนี่เห็นไหม ถึง max level แล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเห็นไหม ปึ๊บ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 เห็นไหมเต็มแล้วครับ นี่คือ skill ครับ stat ของมันจะตามนี้เลยครับทุกคน นี่คือตันแล้วครับ ก็คือ Attack 60 Attack Rate 100 Crit Damage 8 Amp 6 นะครับ Accu 80 Pene 10 นะครับ ดูสิ stat แรงนะครับ แรงกว่าหยวนเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเทียบกับค่ายเก่าแป๊บนึงนะทุกคน ขอเปิดคลิปเก่าดูก่อน ขอดู stat สิ ต่างกันไหมเนี่ย ขอดู stat ก่อนนะครับ Attack 60 100 8 6 80 10 นะครับ อ๋อ stat เท่ากันนะครับ ที่ไม่มั่นใจอย่างที่บอกนะ มันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างในเวอร์ชันนี้ เราก็เลยต้องเช็คเพื่อความชัวร์สักหน่อยนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะ หารับจ้าง Skaild ก็จะ stat ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำเอเลน่าอีกตัว แต่ลิตี้ผมก็เก็บนะ ผมเก็บไปเรื่อยๆของผมอะ เนี่ยลิตี้มันก็เก็บได้ 94 ใบ แต่อันนี้น้อยนิดมากครับ เอเลน่าได้ 40 กว่าใบ อาจจะต้องมีดึงไว้สักหน่อยนะ ถ้าราคาตก แต่คนมันทำเยอะอะ แบท3อะ ไม่เหมือนแบท2นะครับ อย่างเบสมันใช้แบท2ก่อนได้ไง สำหรับฐานรับจ้าง Skaild นะครับ สำหรับใครที่สนใจจะทำนะครับ ช่วงที่ผมดึงมันอยู่ประมาณ 100 ถึง 130อะ มันจะมีช่วงหลังๆอะ ที่มันถูกมากๆเลยนะครับ 90 เองมั้งช่วงนั้นนะ ถูกมากนะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไหร่ มาที่ ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง Page and Mercenary นะครับ แล้วก็ Mercenary Card Piece Ready ใบเท่าไหร่วะเนี่ย Ready ใบ 30เหรอวะเนี่ย เย็ดเคถูกจังวะ Ready ใบ 30 เองวะ เย็ด ทำไมถูกขนาดนั้นนะ สงสัยทุกคนจะได้เห็นฐาน Ready ในเร็วๆนี้แล้วล่ะ เนี่ย 30 เองเหรอวะ เย็ดเค ผมเป็นผู้บริโภคที่ดีนะเนี่ย จริงๆอ่ะ ถึงมันจะไอ้นี่แต่ว่า30มันก็แบบ เผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคน กูไม่คิดว่าจะลงมาขนาดนี้มันเคยขึ้นไปนะเว้ยคือก่อนหน้านี้ผมก็เคยคิดจะดึงมันแหละแต่ว่ามันขึ้นไปแบบ100ต้นๆเลยทีแรกอะ ลงมา30เดี๋ยวผมจะอัพราคาให้สักหน่อยแล้วกันนะครับ ผมดึงไว้ก่อนแล้วกันนะครับมันก็ต้องใช้ในอนาคตนะ ถ้าคนมาทำพร้อมกันเดี๋ยวแม่งแบบ ราคาพุ่งพรวดพลาดอีกงานจะงอกเรา44นะครับ มันเท่าไหร่แล้ววะผมดูก่อนผมต้องใช้570ใบ ตัวเนี้ยผมเก็บไว้อยู่นะ โหแต่ไม่น่าเชื่อราคามันจะลงมาขนาดนี้ดึงแม่งให้ครบเลยแล้วกันมันไส้ เป็นคนดีครับดึงการตลาดให้ขึ้นครับงานอดิเรกผมเอง ไม่มีดึงเหลือใดๆทั้งสิ้นครับ ผมไม่ได้แวะมาแบบไอ้นี่นะครับไม่ใช่แวะมาแบบดึงแบบราคาแบบแล้วคงราคาไว้ให้คนตั้งตามไม่ใช่นะครับ <laughs> ดึงให้มันจบๆไปอะ คือเป็นการสนับสนุนตลาดไปในตัวคือคนที่ขายตัดราคาลงมา ก็ไปซื้อกันอยู่ประมาณนั้นนะครับประมาณ 70-80 แต่ราคาปกติมันถึง100อะครับมันจะครบแล้วไงผมอยากให้มันครบเลยอะ เยเคจะไม่ได้เห็นทหารรับจ้างลีดดี้ต่อเลยเหรอวะคลิปเนี้ยชิบหายละ อยากดูคลิปลีดดี้ไหมมันก็พูดเหมือนเดิมอะถ้าอยากดูบอกได้นะครับผมก็จะคราฟเล่นเหมือนเดิมให้ดูอีก คือหลักๆดันธรรมดาเนี่ยผมจะใช้แค่2บอทอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นดันแบบ แจเขียวหรือ DY ไม่รู้ว่ามีไหมในอนาคตไอ้พวกแจเขียวผมก็ต้องทำเอเลน่ากับไอซานอยู่ดีนะมันก็ต้องทำหมดแหละสุดท้ายแต่ผมจะเริ่มที่โจมตีก่อนนะปกติ570ใบเอ้าเกินโควต้าชิบหายไม่เป็นไรครับ ก็ได้มาอีกตัวละใครอยากดูบอกได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู เดี๋ยวค่อยไปยัดสมุดเล่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ดึงเพลินไปหน่อยเมื่อกี้ ชิบหาย ขอดูสเกลสิเฮ้ยสเกลก็80นี่หว่าถูกนะเว้ยทุกคน ถูกมากเลยนะเนี่ย ทำได้นะเว้ยทำไมมันถูกจังวะ80 90เองตอนผมดึงก็100ไอ้นี่มันลงมาถูกมากเลยนะเว้ย เบเตอร์เอามาทำได้นะครับมันถูกมากเลยนะ ถ้าทำตอนนี้เหรอถ้าตี80นี่ถูกเลยนะผมดูก่อนคิดก่อน80คูณ570ป่ะ ก็ตกที่ 45,000 เองนะถูกมากนะครับฐานรับจ้างของสเกลแต่เฮียเนี่ยแพงแน่เลยเอเลน่าไอ้สัตว์550มันคนใช้เยอะเอเลน่ากับไอซานแต่ถูกนะ550ก็ถือว่าดึงได้นะครับสำหรับตัวเอเลน่ามันถูก แต่ตัวเนี้ยคนก็ใช้เยอะเหมือนกันครับสายเวทมันชอบใช้2ตัวนี้ไง เอเลน่ากับไอเนี่ย ไอซานนะไอตัวสเกลกับลิตี้มันก็มีแต่ base แหละราคาก็ได้ drop ลงมานะครับ แต่ว่ายังไงมันก็ต้องใช้นะครับเผื่ออนาคตพวกเฟรมน้องเฟรมเนสมานะครับ ดันใหญ่ๆมาดันบอร์ดโซโล่หลังจากเนี้ยมันก็ต้องใช้ทั้งคู่อะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นแมลงอเวกครับผมรู้สึกว่าผมเจ็บผมก็คงต้องเปลี่ยนเป็นลีดดี้ลงมาช่วยนะครับ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นเป็นคู่กันลงมา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน